มาตีบ่ได้ได้ไอ้เบิ้งนี่ไอ้เบิ้งคันมันเป็นรักเรียบสิเดียว
เออ
ตามนะครับเด้อตัว ต้องขยันเด้อ
ครับผม
ซื่อขยันซื่อสัตย์ครับ มานะครับ น้องคนนี้นะครับ เคยทักมาหาพี่รองเนาะนี่ครับ มาเบิ่งเด้อนักมวยใหม่เฮานี่นี่อันนี้ซื้อตีมวยซื้อไว้ก่อนครับ
สายตรวจบินอุบล
สายตรวจ
สายตรวจ โอ้
ซื้อสายตรวจนี่บ่
เป็นนัก เป็นตำรวจบ่
โอ้ เป็นลูกพี่เป็นตำรวจบ่
แม่นครับแต่ก่อนลูกพี่เป็นตำรวจครับอยู่ค่ายเก่าครับ
อ๋อ ทักมาหาผมตลอดได้หมอก็อยากมาอยู่แต่ว่าผมเลยบอกว่าให้เคลียร์ค่ายเก่าก่อนบัดนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อย
เพราะว่าถ้าไม่เคลียร์กันแบบว่า ถ้าสมมุติว่าไม่เคลียร์คือว่า มันก็ต้องมีกฎหมายของเขาเนาะไอ้เท่เนาะคือว่าแบบว่าเราเซ็นสัญญาค่ายไหนแล้วนะครับเราจะคิดว่าเราจะมาอยู่ค่ายไหนก็ได้อันนี้ผมบอกคนที่ไม่รู้ นะบางทีเขามีการสัญญาการซื้อขาย หรือว่าสัญญาเขาเรียกว่าสัญญานักเลงสิ่งก็มีเนาะ แมนคือแบบว่าแม่นสิหมดไปแล้วสัญญาห้าปีสี่ปีมันก็คือว่าเขาเอิ้นว่าลูก <laughs> นี่เนาะเหมือนผมสก่อนเหมือนกันหมดจากสิทธิ์น้องแล้วหกเจ็ดแปดปี นะครับลูกพี่เสียแขกก็ต้องซื้อผมเหมือนเดิม
อืม
ในราคาห้าแสนบาทสมัยก่อน อันนี้ก็เชื่อเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
อันนี้ ทักมาหาผมดูเด้ทักมาหาพี่รองคนแรกมั้งนี่
แม่น
เนาะไม่ได้ทักหาไปเลยเนาะที่แรกเนาะ
แม่น
อันนี้ก็มวยไหมเอ่อยี่สิบไปยี่สิบกว่าบ่
สิบเจ็ดครับ
ฮะ
สิบเจ็ดครับ
อุ้ย สิบเจ็ดปียังบ่
แม่นครับ
มีเมียไป
มีแต่ผู้สาวครับ
มีแต่ผู้สายฟาร์มีเด้อ
ครับผม
บักลาตีตีตีมวยมวยเสียงก่อนสายตรวจ
สายตรวจที่นี่
สายตรวจนะตากล้องมามุมนี้หน่อย ได้เฮ็ดได้เฮ็ดเสริมดังมาบ่เนี่ย มาตีบ่ได้ได้ไอ้เบิ่งนี่ไอ้เบิ่งคันมันเป็นรักเรียบสิเดียว
<chuckles> เออ
มาพี่ มาคือ
เรียบร้อย
โอ้ย ผมอีกแล้ว มาทุกคน คือว่า การที่จะชกชกมวยนี่เขาเสริมดังบ่ได้เด้ ต่อกับฝากกันด้วยครับเด้อเปลี่ยนเทียลูกพี่เปลี่ยนชื่อให้ไหมเปลี่ยนชื่อคนอีสานบ่ครับ
เออ
คนอีสาน
คนอีสานนะแต่หน้าคล้ายปตทนะนี่
อืม
อืมนายคล้ายปตทได้คล้ายๆนะคล้ายๆคุ้งหนาคุ้งหยัง นี่ก็ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ ตัวใหญ่แท้ว่ะเลาร้อยเท่าใดนี่
ไฟล่าสุดไม่ได้เจอด่วนไป
รายเดือนนะครับ
หลายเดือนแล้ว
ไทยรัฐ
ไฟล่าสุดต่อยอยู่ใส่ครับ
ต่อยผมเคย ต่อยอยู่ราชดำเนินครับร้อยสี่สิบสอง
ร้อยสี่สิบสองแต่พูดถึงว่าถ้าเด็กใจเอาคือว่าอายุ อายุยังหน่อยนะก็สามารถไปต่อได้
ครับ
อืม
สิบสิบเจ็ดอีหลีบ่
สิบเจ็ดครับ
โอ้ย บ่มันก็ว่าพอร้องพอร้องอยู่ทักมาเนาะอยากไปอยู่น้ำอยากไปอยู่น้ำอยู่เนาะทักมาหาพี่รองตลอดคือว่าผมก็อยากให้มาอยู่แต่ว่าหนึ่งมันต้องเคลียร์ค่ายเก่า พอเราคือว่าเราจะสมมุติว่าเราตีสัญญาไปแล้วค่ายอื่นนะครับ
คัน
บางคนที่ไม่รู้
อืม
เราปุ๊บปั๊บเราจะมาไม่ได้คำว่าเราเคยไปอยู่ค่ายเก่า เราก็ต้องคุยกันให้เรียบร้อย
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลัง สมมติว่าดังโป้งป้างดังขึ้นมาเดี๋ยวก็มีปัญหาค่ายเก่า มันก็จะเป็นแบบนี้หลาย
อืม
ๆ คนนะครับ คนที่ไม่รู้นะบางคนแบบว่าลูกไปอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เออทำไมกูไปลูกกูไปอยู่ค่ายอื่นไม่ได้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่าเราไปเซ็นเราไปกินข้าวบ้านเขาแล้วตั้งแต่เริ่มแรกไปอยู่ค่ายเขาแม่นไว้อ้ายเนาะ
อืม แม่นครับ แม่น ๆ
นี่คือจะเป็นแบบนี้มานี่เรียบร้อยมาแล้วโบเบ้มาแล้วซื้อของบอกเขาว่า เส้นหรือเปอร์เซ็นต์น่ะ
ยกเลิกยกเลิก
ยกเลิกให้ไปเปอร์เซ็นต์ไหนเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วแต่จะไปอยู่ไหนมีใบเรียบร้อยหมดแล้ว ซื้อไว้จะก่อนเดียว
ใช่ตัวครับ
สายตรวจอาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะ สายตรวจพีเคแสนชัยมวยไทยอาจจะเป็นมวนไปได้เนาะชื่อแปลกๆสายตรวจ
อืม อืม
ตามหน่วยการก็ดีได้นี่ อะไรคือว่าจะเสริมดังเสริมจมูกบ้านด้วย เอ่อกับนี่ละนอนห้องใครก็ห้องพี่รอง
แม่นครับของเก่าไปลอง
ห้องเก่าพี่รองนะครับ ตอนอยู่ด้วยคน
ดูเพชรน้ำงามดิ
แมนมีเพชรนำงามมีไผก็
มีไอ้เจ๋งแล้วก็คม
เจ๋งคุ้มได้บ่สี่คนห้องมันกว้าง
ได้อยู่ครับ
ห้องนั้นนะผมอยู่มาแปดเก้าปีแล้วนะห้องนั้นนะเกือบแปดเก้าปีแล้ว
อืม
อ่าโอ้กันหน่วยการดีก็ฝากติดตามด้วยครับเด้อ ในฟาร์มมีเมียอะไรเด้อเออนี่แต่ว่าตอนเขาต้องลดน้ำหนักอีกได้น้อยเนาะ
อืม แม่นๆ
ร้อยสี่สิบมันคือว่ามันมันยังเล็กอยู่
ใหญ่ใหญ่ไป
ไม่คือว่าเวทมันใหญ่แต่คือว่าตัวตัวน้องมันเล็กมันจะเจอแต่กระดูกใหญ่ๆฝรั่งถ้าเจอฝรั่งเขาทำน้ำหนักจริงพี่ได้น้อง รู้ป่ะ สิบเจ็ดสิบเจ็ดปีที่ผม ค่าใจอยู่สิบเจ็ดเนาะ
สิบเจ็ดครับ ครับ
โอ้ก็ฝากติดตามนะมีพี่มีน้องบ่
พี่น้องครับมี
มีเย่มีหยังบ่
แต่ว่ามีผัวหมดแล้วครับ
เอาเย่ไอ้ไปมึงมึงไปนอนของเงินสักวานะไป อ่ะฝากติดตามด้วยนะครับเด้อน้องคนนี้นะครับ ก็เป็นน้องที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับ ทักมาผมตลอดเลยแต่ก่อนก็ทักมา ก็พี่น้องก็บอกให้นั่นแหละให้เคลียร์เรียบร้อยก็เนาะก็ได้มาอยู่มาอย่างละบัดฝากติดตามด้วยครับเด้อแต่ว่าหน้าเคยคล้ายเป็นนินจ่ายไปดิ เบิ่งนึงก็ได้เนาะผมก็ว่าคือไปคือไปนี่แม่
เออ เออ ต้องหมอนี่ดำกว่า
อ่า อ่ะมันสีดำดำสีคำบอก
ผิว ผิวคล้ำกว่า เออ ผิวที่จางมันขาว
ฝากติดตามน้องด้วยครับเด้อ
เออ
น้องไหมไม่อยู่ไหมครับผมฝากติดตามด้วยครับเด้อแต่ว่า ต้องขยันเด้อ
ครับผม
ซื่อขยันซื่อสัตย์ อดทน สิ่งดีที่สุดเป็นนักมวยต้องขยันการซ้อมแล้วก็หัวใจต้องมาก่อน
ครับผม
อืม นั่นแหละก็ฝากเสียนะครับซื้อก็
สายตรวจวินอุบลครับ
สายตรวจไป
ครับผม
พักผ่อนน้องละ